สวัสดีครับผมประสงค์คงลิมนะครับหรือว่าต้องวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเวียงทองเฟอร์นิเจอร์ผมจะมาแนะนำสินค้าและสต็อกที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับสองบานนี้ ตะข่ายฟัก แต่ตะข่ายกระจก จะแตกต่างกันตรงที่บานนี้เนี่ยจะเป็นลายเดียวกันแต่ว่าจะมีกระจก สำหรับลูกค้าที่ชอบทรงนี้แต่ชอบความสว่างหรือว่าความไม่ทึบ แนะนำครับลายนี้ขายดีเหมือนกันเราก็จะมีบานประตูที่เป็นลายทึบเนี่ยค่อนข้างเยอะและลายแกะสลักค่อนข้างเยอะ วันนี้ผมก็จะพามาดูสัก อีก2ลายแล้วกันที่ขายดีอย่างเช่นบานนี้ประกบหลุยช้าง3เชือกลายนี้ถ้านำไปทำสีค่อนข้างที่จะสวยเลยมันจะสื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของช้างที่มันอยู่ในป่าแล้วถ้ามันไปอยู่ที่บ้านเหมือนลูกค้าจะมีความอุดมสมบูรณ์ภายในบ้านด้วยครับผมคู่นี้นะครับประกบฟักทองเนี่ยลายค่อนข้างสวยเนื่องจากช่างของทางเวียงทองเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์แล้วชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วเงินไหลกองทองไหลมาชื่อเป็นมงคลมากครับสำหรับคู่นี้ สำหรับท่านที่สนใจไม้สักนะครับเรามี ประตูหน้าต่างวงกบแล้วก็ โต๊ะหมู่บูชามือจับประตูที่เป็นไม้สักเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เป็นไม้สักนะครับเราสามารถรับสั่งงานแกะสลักได้ถ้าท่านสนใจติดต่อมาได้ที่เพจเวียงทองเฟอร์นิเจอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผม เวียงทองเฟอร์นิเจอร์เรามี3สาขาด้วยกันสาขาที่1อยู่จังหวัดแพร่นะครับจังหวัดแพร่อยู่หน้าหมู่บ้านเวียงทองเฟอร์นิเจอร์สาขาที่2สาขาที่2อยู่จังหวัดแพร่เช่นกันอยู่ที่หน้าถนนไฮเวย์นะครับสาขาที่3อยู่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับผมถ้าท่านใดสนใจ โทรมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมขอบคุณครับ